สวัสดีครับ สวัสดีสมมเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ สวัสดีนะครับพี่ๆช่องทาง YouTube นะครับหลายๆท่านนะครับ วันนี้มาพบกับร้านนรัญศักดิ์นะครับ ก็ทางร้านก็จะพามาชมนะครับ power ของ Wartech นะครับสี่ Channel นะครับ คิว ห้าพัน อาร์ นะครับ คิว ห้าพัน อาร์ สภาพสวยนะครับ สภาพยังสวยนะ ตอนนี้ผมปิดเครื่องนะครับ ปิดเครื่องแต่ผมเสียบไฟนะครับ จะเป็นไฟสีฟ้า แต่ถ้าเรา on เครื่องไฟจะเป็นสีส้มนะครับอ่าตัวนี้ก็จะขึ้นไฟนะครับ อันนี้ก็ เครื่องก็ใช้งานปกตินะครับ ทั้งสี่ Channel เลยนะครับ โดยรวมนะครับ ลูกค้าดูได้เลยนะครับ โดยรวม นะครับ โดยรวมนะครับ สภาพโดยรวมนะนะครับ ฝาหลังนะครับ ฝาหลัง โดยรวมนะ เครื่องก็ยังใช้งานปกตินะครับ ตัวการ์ตูนนะครับสองฟิวนะครับ อ่าจะเป็นตัวการ์ตูนนะครับ นะครับปลั๊กไฟก็ยังเป็นของ Wartech อยู่นะครับ นี่ครับ อ่าด้านหลังนะครับ ใครที่ยังไม่เข้าเข้าใจก็เสียบนี้ออกนี่เสียบนี่ออกนี่เสียบนี่ออกนี่เสียบนี่ออกนี่นะครับเนี่ยครับ ไม่งงนะครับ A B C D Channel หนึ่งออกนี่ Channel B ออกนี่ Channel C ออกนี่ Channel D ออกนี่นะครับอันนี้ก็แจ็คโฟนนะครับ นะครับ จะมีกรอบที่เรากรอบให้นะครับเนี่ยครับ เครื่องก็ใช้งานปกตินะครับ จะเสียบแจ็คโฟนก็ได้นะครับ ลิงก์นะครับ ลิงก์นะครับ A B นะครับ หรือจะเอาอ่า B C นะครับ หรือจะเอา C D นะครับ ก็ได้นะครับ ลิงก์ได้นะครับ อันนี้ผมไม่ได้ลิงก์นะครับ ผมจะเล่นเป็นสเตอร์นะครับ ก็กดออกนะครับ ใครที่กำลังมองหาก็สามารถเข้ามา ชมได้นะครับของ Wartech นะครับ คิว ห้าพัน นะครับ เครื่องก็ยังใช้งานปกตินะครับ อ่าคุ้มนะครับ เครื่องยังถือว่ายังสวยอยู่นะครับลูกค้านะครับ สภาพยังถือว่าสวยอยู่นะครับ นะครับ ของ Wartech นะครับ ในตำนานนะครับ ราคานะครับ เรื่องราคาก็ ไม่มีตกนะครับ แล้วก็กระแสเขาก็มาแรงตลอดนะครับนะครับ ของภาคกลางเรานะครับ Wartech ของอ่า นนทบุรีนะครับ ตัวนี้นะครับ สิบแปดได้นะครับ เสียงกลางได้เสียงฮอนได้เสียงป้องได้นะครับ ตัวนี้นะครับ เล่นสี่คูณสี่ในแท่นเดียวก็ได้นะครับแท่นนี้นะครับ Wartech ห้าพัน นะครับ Wartech คิว ห้าพัน สี่ Channel นะครับ ตัวนี้สี่ Channel นะ ตัวนี้สี่ Channel นะครับ ใครที่กำลังมองหาก็เข้ามาชมได้นะครับ นะครับ สภาพนี่ถือว่าสวยเลยนะครับ สวยเลยนะครับ ใครที่กำลังมองหาก็ สามารถเข้ามาชมได้นะครับผม สวยสวยสวยนะครับ รวมสวยๆนะครับ เดี๋ยวมาลองอ่าแนวเสียงกันดูนะครับ ลองแนวแนวเสียงกันดูว่าเป็นไงบ้างนะครับ channel หนึ่งขับกลางแล้วก็ channel หนึ่งขับเบสนะครับ แต่ละ channel นะครับ ตัวนี้นะครับเสนอในราคาอยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน บาทนะครับ สองหมื่นแปดพัน บาทตี turn ได้ มีตัวไหนที่ไม่ได้ใช้งาน ก็สามารถเอามาแลกตี turn ได้ ลูกค้าจะอยู่จังหวัดไหนนะครับ ไม่สะดวกมานะครับ อยู่จังหวัดไหนไม่สะดวกมาสามารถส่งให้ได้นะครับ ทั่วไทย เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดนะครับทักเข้ามาได้ที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับ ส่งให้ได้ทั่วไทยนะครับ ลูกค้าอยู่จังหวัดไหนไม่สะดวกมาก็ ทักเข้ามาได้นะครับ เบอร์โทรผมนะครับ เนี่ย เบอร์โทรผมนะครับ เนี่ยครับทักเข้ามาได้นะครับ ตามนี้เลยนะครับ ลูกค้าโทรเข้ามาได้นะครับ ทั่วไทยนะครับ สองหมื่นแปดพัน บาท เบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้า นะครับ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้า โทรเข้ามาเบอร์นี้ได้ นะครับ ไม่ต้องกลัวโกงนะครับ มีตัวตนแน่นอนนะครับ เบอร์นี้เบอร์เดียวนะครับ เบอร์นี้เบอร์เดียวนะครับ ทั่วไทยเลยนะครับ สองหมื่นแปดพัน บาทนะครับ อ่า เดี๋ยวมาลองนะครับ power ทีละ channel กันดูนะครับ ว่าเป็นไงบ้างนะครับ สิบแปด ได้นะครับ เสียงกลางได้ เสียง horn ได้ เสียงป้องได้นะครับ อ่า สองหมื่นแปดพัน บาทนะครับ อ่า on เครื่องนะครับ รีเลย์ตัด นะครับ นะครับ ใช้งานปกตินะครับ ถ้า mute นะครับ หน้าสัมผัสเบาๆนะครับ อ่า นะครับ เดี๋ยวมาลองแนวเสียงกันดูนะครับคร่าวๆนะครับ ว่าเป็นไงบ้างนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ เดี๋ยวมาลองแนวเสียงกันดูนะครับคร่าวๆนะครับ นะครับ ลองแนวเสียงกันดูนะครับ ผมเปิด อ่าทีละ channel นะครับ นะครับ Channel A นะครับเนี่ย เม็ดเดียวนะครับ อันนี้ low นะครับนะครับ channel ที่สอง low นะครับ นะครับ สองเม็ดนะครับโอ้ลั่นเลย นะครับ ใช้งานปกตินะครับ ลูกสี่ channel นะครับนะครับ นี่โลนะครับไอ้นี่กลางแหลมนะครับ นะครับ อ่าลองสามกับสี่นะครับเมื่อกี้หนึ่งกับสองนะครับ สามกับสี่นะเดี๋ยวลองแนวเสียงกันดูนะครับว่าเป็นไงบ้างนะครับกำลังก็ถือว่าแรงนะครับ สองหมื่นนะครับ แปดพันบาท นะครับ นะครับสองหมื่นแปดพันบาทนะครับตี turn ได้นะครับตี turn ได้นะครับมีตัวไหนที่ไม่ได้ใช้งานก็ตี turn ได้นะครับขอราคาไปได้นะครับรับแน่นอนนะครับ นี่ครับ ใช้งานปกตินะครับนี่ครับ channel สามนะ ครับใช้งานปกตินะครับสบายสบายนะครับสิบแปดได้นะครับสี่คูณสี่ได้นะครับเสียงกลางเสียงฮอนเสียงป้องได้หมดนะครับสองหมื่นแปดพันบาทนะครับตี turn ได้ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้านะครับศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับคลิปต่อๆไปนะครับขอบพระคุณลูกค้าเป็นอย่างมากนะครับที่เข้ามาอุดหนุนนะครับเสียงก็จะแหบๆหน่อยนะครับขึ้นดังหน่อยนะครับ นะครับ เจ็บคอนะครับขออภัยนะครับลูกค้านะครับเสียงก็อาจจะเพี้ยนนิดนึงนะครับรีเทิร์นได้นะครับ สองหมื่นแปดพัน บาทศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้านะครับเจอกันคลิปหน้านะครับลูกค้าสวัสดีครับ